คืออย่างนี้นะคะทางบัญชีคิดค่าเสื่อมราคาสี่หมื่นสอง ไม่รวมดอกเบี้ยดอกเบี้ยเป็นบันทึกเป็นค่าใช้จ่ายต่างหาก
อ่าดังนั้นไอ้ตัว สี่หมื่นสองพัน อยู่ไปไปอยู่ในงบกำไรขาดทุน สี่หมื่นสองพัน ถูกป่ะ
สี่หมื่นสอง แล้วดอกเบี้ยก็เป็นอยู่ในงบกำไรขาดทุนเหมือนกัน
อ่า ก็ผมไม่สนใจดอกเบี้ยไงผมสนใจผมจะปรับค่าเสื่อม
ค่ะ อาจารย์เอาแค่ค่าเสื่อมมามาปรับเท่านั้นใช่ไหมคะ
เออสิก็พูดถึงเรื่องปรับค่าเสื่อม เรื่องดอกเบี้ยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งดิเธอพูดถึงตัวค่าเสื่อมราคาอยู่ เขาถามเธอว่าปรับค่าเสื่อมเท่าไหร่เธอจะตอบยังไง
ห้าพัน
เพราะตอนสอบเธอไม่เจอหรอกไอ้ตัวดอกเบี้ยมันไม่มายุ่งมันพูดถึงค่าเสื่อมทางบัญชีมันเท่าไหร่ ทางภาษีเท่าไหร่
ถ้าแต่หนูบอกว่าถ้าเกิดมีดอกเบี้ยมาด้วยก็ต้องปรับดอกเบี้ยไปด้วย
อ่ะเธออธิบาย ถ้าเป็นผมดอกเบี้ยเท่าไหร่เดี๋ยวผมกลับของดอกเบี้ยเองและผมปรับแค่ค่าเสื่อมราคา
ก็แล้วแต่
อ่ะอ่ะเธอทำไง
อ่าสมมติว่ากำไรทางบัญชี มันอยู่ที่หนึ่งล้าน เราก็จะบวกกับ ค่าเสื่อมราคา อีกห้าพัน
ห้าพันคืออะไรอ่ะ
ห้าพันก็คือตัวนี้ไงห้าหมื่นกับสี่หมื่นห้า ที่มันต่างกัน
แล้วตัวดอกเบี้ยยุ่งอะไรด้วย ดอกเบี้ยที่เขียนมาแยกมายุ่งอะไรด้วย
ก็ยุ่งสิคะเพราะว่าไอ้ค่าเสื่อมราคาของบัญชีเนี่ยคิดแค่ตัวนี้ตัวเดียวแล้วเอาตัวเนี้ยไปเป็นค่าใช้จ่าย
อืม
ซึ่งทางภาษีบอกว่าตัวเนี้ยที่คุณจะเอาไปเป็นค่าใช้จ่ายเนี่ยเขาให้เอาดอกเบี้ยตัวเนี้ยมารวมกับทรัพย์สิน แล้วก็เป็นค่าเสื่อมราคาก้อนหนึ่งแต่ทางบัญชีดันไปบันทึกเป็นค่าใช้จ่ายไปแล้วก็ต้องเอามารวมคำนวณด้วยเวลาคำนวณมันก็มาจากพื้นฐานตัวเดียวกันก็ต้องเปรียบเทียบกัน
สรุปแล้วก็คือเธอเคยบันทึกค่าใช้จ่ายไปเท่าไหร่เธอเลยบอกเธอเคยบันทึกในทางบัญชีเธอบันทึกค่าใช้จ่ายไปห้าหมื่นใช่ป่ะ
ห้าหมื่น
เธอบันทึกค่าใช้จ่ายไปห้าหมื่น
อ่าซึ่งห้าหมื่นนี้เปรียบแยกเป็นค่าเสื่อมราคาสี่หมื่นสอง
เออเธอเธอเคยหักไปห้าหมื่น ถูกไหม
อ่า
แล้วเธอมาบวกกับ
ห้าพัน
บวกกับห้าพัน สรุปแล้วมันเป็นยอดสุทธิเท่าไหร่
สี่หมื่นห้า
เป็นยอดสี่หมื่นห้าก็คือเป็นตัวหักสี่หมื่นห้า
ค่ะ
ถูกป่ะ
ค่ะ
มองยอดรวมถ้าเป็นผมผมทำงี้อ่ะ
ใช่
ผมก็ ไอ้ดอกเบี้ยจ่ายตัวนี้ผมเคยหักแล้ว
อืม
ผมบวกกลับ ได้ไหม
ได้
ผมบวกกลับเพราะไม่ยุ่ง
อืม
เพราะทางภาษีบอกว่าเอามา
บวกกับแปดพัน
เออเออโอเคบวกกลับ แปดพัน บวกกลับแปดพัน
แล้วก็หักออก
แล้วผมก็ปรับ สี่หมื่นสองพัน กับ
สี่หมื่นห้า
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 สี่หมื่นห้าพัน
ค่ะอีกสามพัน
ผมปรับ สี่หมื่นสองพัน กับสี่หมื่นห้าพัน อีกเท่าไหร่
สามพัน
สามพัน ปรับบวกหรือปรับหัก
ค่ะ
หัก
เพราะว่า สี่หมื่นสองพัน กับ สี่หมื่นห้าพัน ก็คือหักน้อยไป
ค่ะ
ต้องหักอีก
สามพัน
ต้องหักอีก สามพัน แล้วนี้หักกบลบกันเหลือ
ห้าพัน
ห้าพัน ก็คือจะต้องทำงาน
ไม่ต้องทำไงแล้วค่ะแค่นี้แหละ
เออก็แล้วแต่จะคิด แล้วแต่จะคิดของผมของผมทำอย่างนี้เพราะผมผมจะมองตัวค่าเสื่อมอย่างเดียวดอกเบี้ยทางบัญชีก็เคยบันทึกไปบวกกลับไป แล้วก็ปรับตัวนี้กับตัวนี้ที่มันไม่ตรงกัน
อย่างนี้ก็ได้แล้วแต่
อันนี้สรุปแล้วผม บวก แปดพัน ลบ สามพัน กลายเป็นกลายเป็นบวกเท่าไหร่ เป็นบวกห้าพันนะเป็นบวก
บวกห้าพัน
ห้าพัน ซึ่งก่อนหน้านี้ผมเคยหักไปเท่าไหร่ ผมเคยหักค่าใช้จ่ายไปเท่าไหร่
ห้าหมื่น
ห้าหมื่นอ่ะ ห้าหมื่นสรุปแล้วก็คือ ห้าหมื่น ไปลบกับ ลบกับบวกหักกันก็กลายเป็น สี่หมื่นห้าพัน เหมือนกันก็คือหัก สี่หมื่นห้าพัน เหมือนกันแล้วแต่จะมุมมอง
แต่วิธีทำ วิธี ผลลัพธ์เท่ากัน
เออแล้วมาทะเลาะกันทำไมเนี่ย
ได้เท่ากัน เพราะผมมองตัวค่าเสื่อมอะดอกเบี้ยผมก็ไม่เอา
อ่าแต่ว่าต้องรู้ไงคะว่าถ้าเกิดมันมีดอกเบี้ยเกิดจากค่าเสื่อมต้องเอามาบวกเข้าไปด้วยเปรียบเสมือนว่าเคยหักไปห้าหมื่นแล้วค่อยมาเปรียบเทียบซึ่งการเปรียบเทียบตัวนี้จะทำเหมือนเดียวก็ได้ว่ามองจากตัวห้าหมื่นเลยหรือว่ามองมองจากตัว แค่เพียงสี่หมื่นสองถ้ามองจากตัวแค่เพียงสี่หมื่นสองดอกเบี้ยไม่เกี่ยวก็ต้องมาบวกเหมือนของอาจารย์มานพ แล้วค่อยเอาสี่หมื่นสองมาเปรียบเทียบกับสี่หมื่นห้าของสรรพากรแล้วค่อยหักอีกทีหนึ่ง